ดูป้ากูนะ
อ่ะมึงพูดมึงพูด
กูจะซื้อประกันมึงให้มัน
เอออ่ะ <laughs> กูมีหลักฐานนะเพราะว่านี่กูเพื่อนมึงนะ
อ่ะมึงลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลย กูไม่มีโกหก
วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นางสาวเอ เพื่อนสมัยเรียนของนางสาวสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์เข้าพบพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีแอมที่สโมสรตำรวจ เพื่อยื่นหลักฐานในกรณีที่แด้อดีตสามีของแอมเสียชีวิตในจังหวัดนนทบุรี โดยระบุว่าตนเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต โดยในช่วงเดือนมกราคม 2566 ตนได้หารือกับแอมภรรยาของนายแด้ในขณะนั้น ซึ่งทั้งสองคนได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการทำกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับนายแด้ที่สุขภาพไม่แข็งแรง และต้องการทำประกันสุขภาพกับประกันชีวิตรวมกันเป็นฉบับเดียว โดยเลือกกรมธรรม์ที่ต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงประกันในวงเงินสูง รวมปีละกว่า 100,000 บาท ซึ่งแอมให้เหตุผลว่าเมื่อเสียชีวิตจะทำให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับทายาทที่แอมอ้างว่าเป็นบุตรสาวบุญธรรม เป็นเงินประมาณ 7 ล้านบาท และยืนยันว่าไม่มีปัญหาในการส่งเบี้ยรายปี อย่างไรก็ตามภายหลังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตจากแอม ตนจึงพยายามติดต่อนายแด้เพื่อพูดคุยเรื่องการทำประกันชีวิต แต่แอมห้ามไม่ให้คุยกับนายแด้ โดยอ้างว่าทะเลาะกันเรื่องเงิน ก่อนทราบจากข่าวในภายหลังว่านายแด้ได้เสียชีวิตแล้ว และทราบว่าแอมได้เป็นผู้ก่อเหตุวางยาฆาตกรรมบุคคลใกล้ชิดจนมีผู้เสียชีวิตหลายราย ส่วนการทำประกันนั้นถือว่าไม่สำเร็จเป็นโมฆะแต่แรกแล้ว